แหละโอ้โหอาวุธเป็นไก่อย่างวะไอ้เหี้ย
อืม อ้าวไอสัตว์ไอเชี่ย timing มันดี
อ้า วแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว
ไอเชี่ย timing มันดีไอเชี่ย timing มันดี
สวยเซ่ สู้สู้สั้นโท
ไอ้เหี้ยเอามึงฆ่าตัวตายมันก็สกอร์ตายมันก็เยอะไง
เข้ามานี่ไอ้ขี้แพ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อืมอืม
เรายาเรายา
ไอ้เหี้ยเขอร้องขอร้องขอขอร้องขอร้องขอร้อง
เราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ทันตอนนี้ทันอ้า
ไอ้เชี่ย
แม่งเห็นปากดีแม่งมีแต่ขี้ฟันนี่เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย รุนแรงทำไมมากดเมียงมาไอ้สัส
ผีขอสมุนตามกูมาตึมมาไอ้เหี้ย
ไหนหลวงพ่ออยู่ด้วยดิ แอบเตียวอ่ะแบบน่าเกลียดอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนเหมือนเมื่อกี้กูเห็นไอ้ไอ้ดำน่ะไอ้ดำอยู่นะ
มา
ว่า โทษโทษนะครับทุกคนสำหรับที่ผมเข้ามาดูดยาอย่างนี้ผมขอโทษ
กูแฮร์รี่ไอ้เหี้ย
คือแกอยากไฟท์ขนาดนั้นหรือไง ยา แชทยา อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ